วันนี้เราจะมา รีวิวสินค้าในลิงก์นี้ดูนะครับ นี่ครับเข้าไปเลย ดีสามชิ้น หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท นี่ครับหน้าเว็บก็เป็นแบบนี้นะครับ ตีกางเกงยีนขายาวผู้ชาย นี่ครับรีวิว นี่ครับยืดสบาย ตัวนี้ ผ้าฝ้ายออสเตรีย เนี่ยยี่ห้อลีครับเนี่ย เซ็ตฝีมือประณีตเนี่ยมีการดีไซน์วาดรูปนี่ครับ ตะเข็บเป็นแบบนี้เนี่ยกางเกงเป็นแบบนี้ ผ้าฝ้ายแท้ฝีมือประณีตเนี่ยการทอการ ซักย้อม การเย็บเข้าตะเข็บ จัดทรง เนี่ยครับตะเข็บเป็นแบบนี้ครับเนี่ยน้ำหนักนุ่มสบาย ไม่เหี่ยวย่นยืดหยุ่นสูง เนี่ย ตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย สวย สวยมากครับเนี่ย เนี่ยซิป กระดุมเนี่ย มันติดป้ายดีด้วยนะครับตรงกระดุม เนี่ยสามตัวพันเก้าสิบเก้า บาทจัดซะเลย นี่ครับ ก็ตามนี้นะครับประมาณนี้ผมเลยสั่งมาสามตัวนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกอันหนึ่ง ว่าสินค้าที่ได้มาเป็นยังไง ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ